สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอย วี ไอ พี วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เพิ่งออกไปนะครับ ที่เอามาให้ชมเพราะว่าเห็นว่ามันเลขมันเข้าโต๊ดนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ นานๆจะได้เห็นแบบนี้ทีหนึ่งนะฮะ วันนี้หวยออก สองสามแปดนะครับ สองนี่เข้าแม่นนะครับ แปดสามสามแปดนี่ออกตัวกลับข้างบนนะครับ ส่วนหกสี่กับ สี่หกนี่ออกตัวกลับเหมือนกันนะครับ แต่เป็นข้างล่างนะครับ ก็คือเลขสองตัวนี้ออกตัวกลับทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ ก็เพิ่งเคย เพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าเราที่ ถ้าเรามีเลขที่ในใจนะครับ ก็ อยากให้ซื้อตัวกลับกันไว้บ้างนะครับ ไม่ต้องเลือกทั้งหมดนะครับ เรา เราเน้นเป็นบางตัวนะครับ เน้นเฉพาะเลขที่เราฝันหรือว่าเลขที่เราสนใจหรือว่าทะเบียนรถเราหรือ หรือว่าเลขที่บ้านหรืออะไรที่เป็น ที่เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ อันนี้ผมให้ หกสี่ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวกลับ แต่ไม่ได้หมายความว่า สูตรมันถูกนะครับ ก็คือสูตรมันผิด ถ้าดู ถ้าพูดจริงๆแล้วสูตรมันไม่ถูกนะครับ เพียงแต่ว่าสามตัวเนี่ยผมให้ไว้เผื่อมันเข้าโต๊ด มันสามารถสลับหลักกันได้นะครับ บางตัวก็เข้าปักหลักได้ตรงๆอย่างเลข เลขสองเนี่ยฮะ เข้า เข้าสองหลักร้อย อันนี้คือ คือเข้า ได้อย่างถูกต้องนะครับ ส่วนแปด ให้หลักสิบมันไปเข้าหลักหน่วยนะครับ สามให้หลักหน่วยไปเข้าหลักสิบนะครับ อันนี้คือสลับกัน ก็เอามาให้ชมดูนะครับ เผื่อเป็นแนวคิดในการดูเลขที่ผมลงให้นะครับ จะได้รู้ว่ามัน มันมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ ที่เรา ต้องเรียนรู้กันไปนะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะให้แล้วเข้าสามตัวตรงเป๊ะได้ตลอดทุกงวดแน่ๆครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะฮะ แต่ว่ามัน เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ให้เรา ไม่ได้ซื้อแบบสเปะสปะนะฮะ แนวทาง มีทั้ง ทั้งถูกและทั้งผิดนะครับ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าถูกก็ยินดีด้วยนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe นะครับ แล้วก็รูปกระดิ่งไว้รับการแจ้งเตือนในคราวหน้าด้วยนะครับ เผื่อมีสูตรเด็ดๆก็จะเอามาลงให้ชมนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ